ครับมันมีประโยชน์แต่เสี่ยปุ๊นี่แหละค่ะ
ดีครับดีครับ
ป้า
ดีข้างกระไตเนี่ยช่างว่าแท้
ฉันซื้อของมาฝากเธอนะเธอกล้าทำกับฉันแบบสองใบนี้ จะให้เสียเสี่ยปุ๊เลือก ว่าเราสิเอากระเป๋าใดเด้อค่ะเด้อบ่ต้องจับบ่ต้องใกล้ ไม่ต้องใกล้
เอ้า
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รินจะมาเซอร์ไพรส์เสี่ยปุ๊ค่ะ ในรอบ แต่งงาน ยี่สิบ ปีนะคะ รินแต่งงานกับเสี่ยปุ๊พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ จะเป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะซิรินสิบ่เคยเห็นอีหยังแบบนี้นะคะ คู่รินถ้าปกติถ้า เอฟ ซี เบิงก็จะไม่เห็นความหวานแหววอะไรนะคะ ก็จะเห็นแต่ตลกเฮฮาซะส่วนมากนะคะ จะไม่ไม่ค่อยหวานเพราะว่าปกติลิ้นกับเสี่ยปุ๊ก็ อย่างที่ลิ้นเคยบอกค่ะ อยู่ด้วยกันแบบเพื่อนพี่น้องนะคะ เมื่อนี้ลิ้นจะเอาสอยนะคะ เสี่ยปุ๊ <laughs> ลิ้นจะมาซื้อสอยให้เสี่ยปุ๊นะคะ มาเบิงนะคะ ว่าลิ้นจะซื้อรายใด แล้วก็มาเบิงว่าเสี่ยปุ๊แล้วสิตกใจบ่คะเมียซื้อท้องให้บัดเนี่ย <laughs> โอ้ยไปค่ะไปเบิงเอ่อหลังจากที่ลิ้นว่าจะซื้อสอยให้เสี่ยปุ๊แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ที่ที่บูนไม่มีนะคะมีแต่อุบลนะคะ ต้องเข้ามาดูที่อุบลร้านนี้นะคะนี่ ร้านทองข้างๆบิ๊กซีนะคะ นี่
ร้านทอง
จะเลือกลายไหนนะคะ เมื่อกี้นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตดูเส้นนี้เส้นนี้คือสิบบาทนะคะ เอาเส้นนี้นะคะเนาะ <laughs> เสียว
นี่เจ้าของก็ใส่นี่
เจ้าของใส่ยี่สิบค่ะ <laughs> มึง เยอะมากเลยร้านทองร้านนี้นะคะ มีให้เลือกอ่ะเดี๋ยวลินเดี๋ยวลินขอดูก่อนนะคะ ซื้อให้เสี่ยปุ๊นะคะ ไม่เคยมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ จะลองสวมดูก่อนนะอันนี้สวมมันก่อนเด้อเสี่ยปุ๊
ถ่ายไหมเดี๋ยวพี่จัดจัดเซตให้
อันนี้ละค่ะแค่นี้ละค่ะไม่เป็นไร
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะขอถ่ายนิดนึง
นางเห็นถาดดำไหมถาดดำก็มาหยิบ
ฝากกันแล้วนะคะ ได้แล้วของไปฝากเสี่ยปุ๊เด้อค่ะเด้อเสื้อไผ่แล้วจากน้อยเนี่ยอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปีนะคะ ก็เลยซื้อให้เราเนี่ยจากน้อย ไม่เคยขออะไรเมียเลย ไปเราไปหาอะไรรองท้องกันก่อนดีกว่า อย่าลืมนะคะห้างทองเยาวราชบิ๊กซี
ครับฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะไปซื้อซื้อให้ป๊าป๊าแก้มหอมเอานี้มาเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าเหรอลูก
ที่เขาซื้อไปกระทำไปฝากป๊าป๊า อ่ะอันนี้ของขวัญที่บ้านมันก็มีเป็นลังเลยนะ
อ๋อ มันหมดแล้วลูกที่แม่ซื้อมารอบนั้นเกือบเป็นบริทุนคืน เกือบเป็นเจ๊งค่ะรอบอ่ะนะตอนนี้ลิ้นก็หอดบ้านแล้วเด้อค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ลิ้นก็จัดการสลับกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ลิ้นก็เอากล่องอันนี้มาใส่ถุงแดงไว้ แล้วลิ้นก็เอาใบท่อม ใบท่อมใส่ในใส่ในกระเป๋าค่ะมาเบิ้ง อืมเดี๋ยวนะนะเปิดเปิดกันเลยค่ะนี่ เอาใบท่อมใส่แล้วนะคะ ใบท่อมใส่ไว้แล้ว แล้วอันนี้ก็แล้วอันนี้ก็เป็นสร้อยเสี่ยปุ๊นะคะ <laughs> เอาเบิ่งค่ะอันอันนี้ก็เป็นสร้อยเสี่ยปุ๊เด้อ นี่นี่เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นสร้อยเสี่ยปุ๊ มาดูสิคะ ว่าเสี่ยปุ๊เขาจะเลือกอะไรนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าต้องสิเลือกอีหยังนะ เกี่ยมหอมกับบุยุบมีคนไทยให้บัดเนี่ย เอาค่ะพา เราบ้านมาเฮือน คือเกี่ยงปรับทวะคือดีทวะ ห้าสอ
ต่อเลยต้องมา
เหรอ
ต่อ
ขอบคุณสักกลินแล้วก็ในห้างยังต๊อกพี่โจ้ได้ไหมเนี่ย
สวัสดีคนเดียว
สักกลินคนเดียว เอาไหนห่างแค่ยังค่ะล่ะไม่ต้องเข้าเดียว
เนี่ยปลูกผัก
อ๋อปลูกผักป๊าดมีประโยชน์ครับมันมีประโยชน์แต่เสี่ยปุ๊นี่แหละค่ะ
ดีครับดีครับ
มันมีประโยชน์แต่เธอ
ดีข้างกันไปเนี่ยช่างว่าแท้
ฉันซื้อของมาฝากเธอนะเธอกล้าทำกับฉันแบบนี้เหรอ
ตีนนี่เดี๋ยว
ซื้อของมาฝากผัวผัวกล้าแค่แบบนี้เจ๊
ตีนเนี่ยมันเป็นปลาหมึกนี่
ฮะ
หมดยุงสองตีนนี่ไกลเลย
เนี่ยฉันซื้อของมาฝากเธอสองอย่าง
คืออะไร
สองสองใบนี้ จะให้เสียเสี่ยปุ๊เลือก มาแล้วสิเอากระเป๋าใดเด้อค่ะเด้อบ่ต้องจับบ่ต้องใกล้ ไม่ต้องใกล้
เอ้า
บ่ให้ จับ
จับอะไร
บ่ให้จับกระเป๋า
ให้เลือก
ให้เลือกแล้วเธอจะเอาอันไหน
เอาเอาใส่ดีกว่าดีไปน้อง
นะ เอาซอยเลือกดูยังตัก
เดี๋ยวเบิ้งน้ำหนักของมือกัน
ผมเอาเปา
ยกไว้ ยกไว้
เอาทางซ้าย
อยู่ในใจแล้วอยู่ในใจแล้ว
เอามาเซอร์ไพรส์เสี่ยปุ๊นะคะเฮ้ยอย่ามาใกล้มากเกินไปมือมาตักแดงมามาตักแดงมา
ไปทางนี้
เอาไปได้ไหน
เอาเอาเอาเนี่ย
เอาไป ไหนนี่นะเอาไปนี่เอาไปแล้วเอาไปเปิดเบิ้งของนักกินดอกมาเบิ้งค่ะมาเบิ้ง เอฟ ซี เสี่ยปุ๊เลือกแล้วค่ะมาเบิ้งมาเบิ้งเลือกแล้วฉันว่าถูกใจเธอแน่เลยอ่ะ ชะแวบชะแวบค่ะเสีย
สวยดีอะ
แต่ต้องรับเปิดด้วยนะ
โอ้เอาไปไหม
เจ๊เจ๊ ใบกระท่อม
ไม่ต้อง ใส่กระเป๋ามาคือแท้มันก็ถือมาซื้อไงเราสาไปถ่อมมาซื้อต้มมันมาเท่าไหร่กินเนี่ย
อันนี้เธอเลือกแล้วนะ
อ้าว
หัว
ขาดเลย
หาไปก็หัวไปตอง
อันนี้เสี่ยปุ๊เลือกแล้ว
อืม
แสดงว่านี้ก็ของฉัน แต่ว่าฉันให้
เอาสิ
จะให้เธอดูเฉยๆให้ฉันดู
คืออะไร
ให้เบิ้งซื้อได้นี่เด้ออันนี้คือของลิ้น
เอา เอาเอา
คืออะไรนะกูว่าแล้วมันก็ตัวเบาๆกัน
เอาเอียงมาเนี่ยเอา
โอ้ยอะไรอ่ะ
อืม เอียงเอา
เอา
คือเป็นกล้องขาวๆมาเนี่ยเอา
มึงครับพี่น้องครับ อืม
อืมใส่ใส่ใส่เนี่ยข้าง
บาย
โอ้
ในคือสีแดงเนาะ
ช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ
โอ้
มันเป็นวาเลนไทน์ได้ไปซื้อช็อกโกแลตกันปีใหม่ ปีใหม่ก็ซื้อช็อกโกแลตกันกันที
เออ
ไปท่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆนะใกล้ๆนะเอาเปิดค่อยๆเปิดได้อย่าเปิดแห้งเด้อ
บาย
ช็อกโกแลตยี่ห้อยังนี่ เอ็ม เอ็น เอ็ม บ่
อย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้ย
ทั้งพี่ให้เพิ่นเบิ่งทั้งพี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แท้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 โอ้
โอ
โอ
ปะโจ้
อาดอีหยังนี่
พญานาค
เอาเสื้อไว้
มังกร
เออ
เอ อ
ซื้อผัวด้วยค่ะเด้อซื้อผัวได้รอบยี่สิบปี
ปาด
ดูดติดอยู่บ่
สิบบาท
ดูตีเลย
เอาไม่เล็กไม่เล็กมาเบิ่ง
เอาไม่เรียกว่าโดดลงแล้วเรียกตั้ง
โอ้เจ้าบาทนี่เจ้าบาทนี่
อันแรกของบิ๊กซีสามร้อย
บอกเขาใส่เจ็ด
ฮะ
สามร้อย
แท้กันก็แล้ว
สามร้อยบ่
เออ
โอ้ซื้อไปขาดสาม
สี่บิ๊กซี่สามร้อยพะนะ
จะว่า
โอ้โห
พ่อฮักกันนี่ละ
จะว่าขั้นข้อบ่เหรอ
นี
พ่อจับก็สิฮัก
่
โอ้มันคือโป่งแท้ละก็บุบไปละ เดี๋ยวนะใส่ให้เบิ่งนะ
เออ
ใส่ให้เบิ่งกันโอ้
โพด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 
ยังไงนี่ มันเป็นตัวหัวดวนใช่
ว่า
พ่อฮักกันนี่ละ
เดี๋ยวจี้ของผู้เก่งมาใส่ให้ อืม
เปลี่ยนกันน้ำผมบ่
เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนของลิ้น
ไงโพด
โอ้ตัวที่ว่าเสียเสียละสามร้อย
<laughs> หนักกว่า
นี่บิ๊กซี นี่ละเออ
ไงโพด
อืม
เอาเอาสร้อยฉันไปไหนเนี่ย
ทออีก่อยปะเนี่ย
เราไปตื้ม
แต่ว่ามันสองห้าสร้อยกับว่าพอดีใจ
คือว่าเสียเยอะเนาะ
มันได้แทนเอาไปเปลี่ยนไล่ซื่อ
สิบบาทเท่านั้นนี่
ๆนี่นวะ
ว่าสิบบาทครับผม
เออ เออนะคะพี่
ตอนนี้ทองขึ้นนะครับสองหมื่น
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้านะครับสิบบาท
ซื้อให้เสียโปจะซื้อในรอบยี่สิบปี ในรอบยี่สิบปีนะคะแต่ว่าเราเลือกอันนี้แล้วอันนี้ก็เสร็จเป็นของลิ้น
โอ้ไปความ ผมหมดยังเลย
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน
กดเอาไปได้ไหนเนี่ยสีขาวเนี่ยกดเอาได้ไหนสีขาวเนี่ยไม่มี
สามสอง สามสอง
อืมอ่า
ใบทอมเป็นโรคความอ้วนเลยครับ
อืม
ต้มกินกับมือเป็นยาจ้ะ
แต่ว่าถ้ามีจี้มันก็จะดึงไอ้นี่มาหน่อยนึงไก่สม นี่ล่าที่ขายรถแห่ได้นะ มันเอาไปตื้มให้อันหาหกหมื่นนี่ล่านั่นก็เอาเบิด
เฮ้ รถแปดแสนตื้มหาหกหมื่นสี่เท่าไหร่พอเนี่ย
วันวันที่หนึ่งนี่นะผมไปเอาซ้ำสิปูได้ฮะ
เราต้องสู้ก็
นี่นะคะให้เสียปูนะคะให้เราใส่แน่เพราะว่านี่ว่าสิเปลี่ยนให้หลายปีแล้วเราก็บ่เอา
ซ้ำสิปู โอ้เส้นเก่าจนขึ้นอันนี้ไหมอันเขียวเขียว
เส้นนั้นน่ะซื้อมาเกือบ
มันมีความเหลื่อมเลย
บ่มีความเหลือมา
ก็เธอบอกเธอไม่เอาเอง
เอาอะไร
ว่าไอ้เธอน่ะเธอบอกว่าเธอไม่เอาเองจะซื้อให้หลายปีแล้วแต่ว่าที่ซื้อให้เฮ็ดหยังงานก็ไม่ได้ลงไปเฮ็ดพี่น้อง
อืม
ปีหน้าเธอไปทำงานเลยนะ
ยอดเลย รุ่นบุกเบิกได้
ไหนสิพาไปปูขึ้นไปอ่ะ
บุกเบิกฉันก็ฉันก็ให้เปอร์เซ็นต์เธอไปแล้วก็รถแห่ให้เธอได้ไง เอ็กกับเบิดสองล้านอยู่เด้
รุ่นบุกเบิกนี่ ทางป่าทางร้อนไปหุบกิจการผู้เดียวเป็นไปไม่แล้วพี่น้อง
อืม
รออยู่เอายังตอกรออยู่บ่ยังตอก
เรารอ
โอ้ยปวดแห้ง
เราเป็นห่วงแล้วข้อเราอย่างนี้ข้อเราหัก
ถ้าบ่ใส่แต่ว่าเป็นอย่างฉันจะไปไม่ใช่สินเด้อ
อ๋อ
อืม
เขาผมใช่ยังไงเอาสอยงูไปเปลี่ยนนะ
เอาออกหัวไม่ได้
โอ้มองน้ำนั้นเป็นอย่างไรพี่ปุ๊ใช่ใช่ใช่
ไอ้เพื่อนเบื้องนี้เป็นมังกร
โอ้
เป็นหัวมังกรนะคะ
มังกรนะครับ
อ่า ผมขอแต่ตะขอมันนะมองกันบ่ ตะขอมันก็
อืม
เดี๋ยวจะดึงผม
อืม
นะเดี๋ยวไปก่อน
ว้า
อืม
ไม่ค่อยอยากใส่ผมไม่ค่อยใส่ไปไหนนะครับพี่น้องนอกจาก
เออแล้ว
ไปการไม่ง่ายถึงใส่
โอ้จนได้บังคับใส่ค่ะพี่น้องเอ้ยนี่สิบอกให้ฟัง
แต่คนมองมากครับ
เธอก็ใส่ให้มันคือนี่นี่มา
ไล่นี่งามกว่าไล่อื่นนะ
ผู้ว่าบ้าน
ใช่ไหมใช่ ผมก็มักแต่ไล่นี่เลย
ว่ามันมาก
ผู้ว่าบ้านครับผู้ว่าบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเหนียบมือฉัน
อะไร
เดี๋ยวถือไว้ก่อนดิอ๋อมันต้องเอาออก
ขอบคุณภรรเมียนะครับ
เออจากความได้ไหม
อืม
อาท่องหัวไปเปลี่ยนให้นะครับเนาะ
<laughs>
เปลี่ยนไล่ซื้อก็มาเสื้อไฟมู
เอาอันเก้าหาบาทกับตื้มนะคะ
เรื่องหาบาทบ่
ไปตื้มห้าบาท
อืมต้องพอมันหนักค
เอ้ย
มันคิดว่าอันห้าบาทหรือสิบบาทนะ
อย่างไปก็หัวด่วนมือ เก่งกีดีอยู่พี่น้องเอ้ย
มันจะจังไหนวะ มันจะจังไหนวะ
คนคิดแต่ก็พ่อแล้ว
อ๋ออ๋อโอเค โอเคอืม
มันคือว่าคือเก่าหรอไหมเนาะ
ว่าเป็นหยังเฮ็ดบ่ได้แล้ว อืม
<laughs> หลงละ
อ๋อ
นะ เกี่ยวเกี่ยว
อ๋อ
ของคนปีแมนมัน
เออก่อนยี่สิบปีตั้งตินแต่งงานกับเสี่ยปุ๊ตั้งแต่ปี สองห้าสี่ห้านะคะ ปีนี้ สองห้าหกสี่นะยี่สิบปี ยี่สิบปีพอดีนะคะแต่งงานวันที่สิบสี่กุมภา สองห้าสี่ห้าพุ่นเด้ธรรมดาเด้แต่กะลิ้นสิบสี่กุมภาพุ่นเด้
เนาะเอาตักไปไว้
บดทุ
อันนี้อะไรยังตอกไฟกันนะ
ไม่ยำ
เออเลือกก็เลือกผิดเห็นบ่
ก็ต้มยังบ่กินน้ำ
โอ้ยนาย
ไม่ขาดเลยศาสนานี่ละจับ
อุตส่าห์อุตส่าห์แบบร้อยจับนะ
เอาก็ว่าไง ไม่ดีใจเหรอเธอไม่ดีใจเหรอเธอไม่ร้องไห้เหรอ
จับสลาก จับสลากโอ้ยมันแสดงประเด็นเลย
อืม
เออ
มันคนแสดงประเด็นเลยนี่ต้องตู
สวัสดีน้องตู่ครับโอ้
สวัสดี
ต้องตู
สาว
ละตูค่
นะครับ
สวย
ะ
มันคนแสดงประเด็นเลย
อืม
ไม่ชอบการแสดงนะ
เออ
ตรงๆเลย
อืม
อืม
นี่นะคะ เอาเธอ ดิฉันก็มีนะ ดิฉันก็มี
ทำทำไมไม่ได้แก้วเนี่ย
นี่
เพิ่นเพิ่นเออเพิ่นคือได้แก้ววะ
งานที่เราเทียบเปรียบเลยเนี่ย
ของผมยังได้สามใบอยู่นะ
เออพี่ได้กระเป๋า นี่ลิ้นลิ้นได้อยู่ได้เนี่ย แต่ว่าบ่ให้เบิ่งดอก
อืมเนี่ย
อะไรที่เลย
เอาไปเปลี่ยนของฉัน
อืม
ฉันเสียเงินหลายก็เลยเอาเอาเก้าไปเปลี่ยน
ขอแขนมา
เปลี่ยนไล่คือ
ขอมือเนี่ยขอมือเนี่ยใส่ใส่ของพี่เนี่ย
มันจะเปลี่ยนไล่
ไปเปลี่ยนลายนะคะ
อืม
มาเปิดเปิดให้หน่อย
เอาค่อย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 ๆเอาค่อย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 ๆโอ้ย
เออ
เปลี่ยนผิด
แขนกับลอยเท่านั้นแล้ว
ไปเปลี่ยนไล่ไหมบ่เนี่ย
เออเปลี่ยนลายไหม
โอ้
โอ้
หนึ่งหนึ่ง
อันนี้ประมาณห้าบาท
แมน
ห้าบาทบ่เนี่ย
แมน
แต่ตุ่งติงมันก็อันละบาท
อืม
สวย
ซื้อความสุขให้เจ้าของบ่เบียดเบียนคนอื่นค่ะได้เท่านี้ละ
สวยมากครับ
อืม
นี่ก็สิประหยัดเงินกินตำบักหุ่งกินปลาแดกไปจังซี่ละ
อืม ผมก็ว่าอยู่เป็นหยังพี่ลินก็มากินตำบักหุ่ง <laughs> วันได้แท้มันประหยัดตัวนี้
ปีหน้า นี่คือเหตุผลที่ลินชอบกินส้มตำนะคะเพราะมัน เงินประหยัดเก็บเงินนะคะ
อืม
ปีปีกายปีก้อนนี่ก็ซื้อให้พ่อกับแม่แต่ว่าเขากับบ่ทันได้เฮ็ดคลิปเนาะลินก็ให้ทุกปีให้ย่ามื้อเนี่ยค่ะ ซื้อให้เพิ่นเนาะพ่อแม่เขา อันนี้ก็ซื้อให้ผัวที่หลัง บ่บ่บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ก็ให้เราทุกปีปีก้อนนั่นก็ออกรถแห่ให้เด้
บาทไปบาท
อืม
ฟังต้นปีก็ซื้อกล้องซื้อคอมให้บ่แม่นว่าบ่ให้เด้มีแต่เสี่ยปุ๊เราบ่เคยให้อีหยังลิ้นเด้
เอาไป
เธอเคยซื้ออะไรให้ฉันไหมฉันถามหน่อยสิ
ไปซื้อเอาตัวเงินเจ้าของเนาะ
นั่นน่ะเบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อบ่มีความหวานแววอันใดดอก
เงินในบัญชีเจ้าของเนาะโอนมาบัญชีผัวบ่พอสองชั่วโมง
โอนเงินให้แนวเดียว
มันเอาเออมันเอาเอา
โอ้ยเงินให้ฉันหน่อย
เอาเงินสะสมมาไปไปวัด ยืมกันพนังวะ
ก็ดีแล้วนี่ไงฉันให้นี่แล้วไงโอเคเอาโอเคค่ะลินลาไปก่อนเด้อสำนี้แล้วค่ะเอามาให้เบิ่งซื่อๆเนาะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ
ครับผม
นานๆทีก็จะมีบทบาทแบบนี้เพราะว่ามันแพง
บ่ได้
โมโมเมนต์
บ่บ่แม่นเงินยูทูบ
โมโม
เลยนี่
บอค่ะเงินของเก่าสแตนเลส
ผมก็ เป็น YouTube เป็นงานเสริมครับเนาะ
ถูกมาแบ่งน้องๆทีมงานได้บ่หลายค่ะพอได้กิน
เบิ่งหลายๆเนี่ยพวกได้ ทีมงานก็ได้เงินหลายๆ
นี่
อืม
เบิ่งเทื่อละคลิปหมื่นสองหมื่นนี่มันได้จักบาทบ่ได้หลายเด้
มึงคือเขาเป็นแสนสองแสนเนาะคือเขา
เออถ้าเบิ่งเป็นแสนเป็นเป็นล้านเป็นแสนคือเขานี่
เพิ่นก็ว่า
เฮ็ดเงินในวุฒิกาฬสินธุ์พุ่นละ
มันบ่มันบ่เป็นตะเบิ่งกับเพิ่นก็บ่เบิ่งซั่นตัว
ว่า
แล้วก็รับตาไว้ก็ได้ครับกดไว้ก็แม่งไม่เหี่ยวจังมาปีกเอา
เอ้ย
ท่านบ่อยากเบิ่ง
ย่างไปจักสิบนาทีว่าติ
บางคนก็ว่า เจ๊เหรียญก็เสียปุ๊รวยเอาเลยเอาวุฒิกาฬสินธุ์บ้านก็ไม่มีอยู่คั่นว่าโอ้
อืม
มันก็ได้ซ้ำนั้นเนาะ YouTube
งานคนละอย่างกันนะคะ
อืม
YouTube นี่คือต่างหากเด้ YouTube นี่คือให้ทีมงาน
ส่วนของเก่าลิ้นก็ให้ลูกน้องต่างหากเด้เพิ่นก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนะคะ พี่ชายเสี่ยปุ๊ลิ้นก็ยกรถกระบะให้
อืม
คันหนึ่งนะคะแล้วอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานแล้วก็ ส่ง
เอาไปเบิ่ง
ปีใหม่นี่ก็หยุดเท่าใดหยุดสิบกว่ามื้อ
แม่น
หยุดสิบสิบกว่ามื้อให้เราหยุดนะ
อืม
ก็จะให้ทีมงานมีเงินมีทองเขาเบิ่งอะไรทีมงานลงคลิปไปช่องพี่โจ้ช่องสักกลินช่องคนกาฬสินธุ์
อืมมึงได้หลาย
เขาไปเบิ่งหลายครับเออ
เนาะได้พอมีรายได้
ห้ามห้ามห้ามกดข้ามโฆษณาพร้อม
เขาเบิ่งหลาย
<laughs> เออ
มันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเบิ่งไป
โฆษณามันบ่บ่พอสิบนาทีดอกเนาะ ปล่อยมันเล่นไปเรื่อย
อ๋อยังสั่งเธอกับใส่เบ็ดนิดหน่อยก็ได้นะสอย
ใช่ไปยังก่อน
ใส่เบ็ดนิดหน่อย
หน่อย
ไปกันค่ะไปกันค่ะ
อ่าสวัสดีคร
ๆครับสวัสดีครัับ
บลำรวยสวัสดีปีใหม่สุภูสุคน
สวัสดีปีใหม่นะคะ
นะครับแล้ว สวัสดีครับ
บ๊ายบาย